Godliness is a fruit of salvation.
เพราะว่าการดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นผลที่เกิดขึ้นจากความรอดที่เราได้รับ
Godliness does not save us.
เพราะว่าการที่เราจะเป็นคนของพระเจ้าได้มันไม่ใช่หมายความว่าเราเป็นก่อนแล้วเราจะได้รับความ รอด
Or rather, good behavior don't save us.
หรือว่าความประพฤติที่ดีเนี่ยไม่ได้ทำให้เราได้รับความรอด
But when we are saved and filled with the Holy Spirit,
แต่เมื่อเราได้รับความรอดโดยความเชื่อเราเต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณ บริสุทธิ์
the Holy Spirit gives us the power to live godly lives.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะให้พลังกับเราที่จะดำเนินชีวิตตามแนวทางของ พระเจ้าได้
So once again, behavior is important.
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าความประพฤติก็ยังเป็นเรื่อง สำคัญ อยู่
It is through our behavior that people see God in our lives.
เพราะว่าผ่านทางความประพฤติของเรานี่แหละที่จะทำให้ผู้คนเขาเห็นพระเจ้าในชีวิต ของเรา
It is through godly behavior that we become a blessing and a light to others.
โดยผ่านทางการดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระเจ้าเราถึงสามารถจะเป็นแสงสว่างเป็นพระพรให้กับผู้อื่นได้
But once we start believing that behavior makes us saved and receive righteousness from God, that's not the gospel.
แต่ถ้าเราเริ่มเชื่อว่าอ๋อเราจะเป็นคนชอบธรรมในสายตาของพระเจ้าได้หรือได้รับความรอดนั้นเราจะต้องประพฤติดีก่อนอันนี้ไม่ใช่ข่าวประเสริฐละ